สวัสดีครับผม เดี๋ยวเบิ่งวรรณาพาเพลินเด้อครับ ตัดอ้อยครับผม มื้อนี้นางว่านาง ตอนนี้นางได้ 90 มัดละ นางสิเอาจัก 120 มัด นางว่ามื้อนี้ ราคาอ้อยตัดกะ 15 ลำต่อมัด มัดละ 3 บาทครับ เฉลี่ยตกแล้ว 5 ลำบาทครับผม อันครับ วรรณาพาเพลิน มื้อก่อนเห็นเต้นรถแห่แยกๆ อยู่ มื้อนี้ก็มารับจ้างคือเก่า ม่วนได้มื้อเดียว โอ้ย เอาโลด ตอนนี้หาหญ้ายากพ่อใหญ่ แม่น ได้กินก็ยังสิละงัวเนาะ บ่เอาซาเล้งมาใส่โลด น่ะ มัดปึ๊ดปึ๊ดอยู่นาง ไวคัก อ้อยตอสอง อ้อยตอสองครับ บ่งามปานใด คนตัดเขาเจ้าว่าเอาหน้าผากถุยเอาเลยเขาว่า มื้ออื่นก็ มื้ออื่นทั้งแก๊งเขาสิมาหลายคนอยู่ดอก เขาว่าสิมาซอย วาสนาพากินก็สิมา ยายงอกอซอก็สิมา แหม่มปลาร้าหมู่นั่นก็มา เขามาอยู่ดอก เออ เฒ่านายสายเศร้า ตัดเก่งคักวรรณาเนี่ย ชีวิตนี้เพื่ออ้อยโดยเฉพาะ คือว่าเอิ้นอีเพื่อนจะมานำแน่ โอ้ บ่เป็นกะหัดตัว
เป็นตะเกียบบ่เนาะ
เออ มือโปรคักๆ เลยเนี่ย อู้ ตัดเก่งคักเนี่ย มัดละนี่นะ คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เด้อครับ เดี๋ยวให้วรรณาตัดอ้อยก่อน มื้อนี้นางได้ละ 90 มัดครับ ประมาณบ่าย 2 กว่า